ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 กันยายน ปีพุทธศักราช 2557 เวลาโดยประมาณ 8 นาฬิกานะคะ ค่ะวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์ผู้ที่เคยเข้ารับการอบรมโครงการปฏิบัติธรรมล้างพิษกายสลายพิษใจนะคะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกน้อยเชิงไวค่ะ อายุ 53 ปีค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่ 50/225 หมู่ 5 ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีค่ะ
จันทบุรี ประกอบอาชีพอะไรคะนี่
เป็นแม่บ้าน
ป่วยไหมเป็นอะไร
ก็มันเป็นแต่เด็กอะค่ะ
เป็นอะไรโรคอะไร
เป็นภูมิแพ้มาแต่เด็กค่ะ
ภูมิแพ้ในระบบทางเดินหายใจหายใจไม่สะดวก
ค่ะ คือเจอฝุ่น เจอแดด เจอฝน เจอลม จะเป็นน้ำมูกไหลย้อยตลอดเลยค่ะ แค่เมฆตั้งเค้าปุ๊บนี่ก็มึนหัวตึ๊บแล้วค่ะ
แล้วมีโรคอย่างอื่นได้ไหม
ไม่มีค่ะ
ใช้ยาไหม
ใช้ยามาตลอดเลยค่ะ หาหมอตั้งแต่ศิริราช คือที่ไหนบอกว่าดีก็ไป หมอแมะก็ไป แต่คือพอหยุดยามันก็เป็น
อ๋อถ้าแสดงว่าเคยไปหาหมอแม่แสดงว่าไปแพทย์ทางเลือกมาด้วย
ค่ะ ก็เหมือนเดิม คือมันหยุดยาแล้วก็
เคยใช้ยาสมุนไพรไหมคะ
ยาสมุนไพรนี่ไม่เคย
ไม่เคยใช้ยามาตลอดเนี่ยรู้สึกเบื่อไหม
มันชินเลยค่ะ
มัน
เพราะว่าถ้าไม่กินนี่ขี้มูกจะไหลย้อย
อ๋อ
มันเลยชินค่ะ
ค่ะแล้วมีปัญหาน้ำหนักเยอะไหม
น้ำหนักเยอะค่ะ
เท่าไหร่แต่ก่อน
ตอนนั้น 56 ค่ะ
เป็นไงเดินลำบากไหม
แต่ตามใจตัวเอง กิน
<laughs>
กินตามใจตัวเอง
ภูมิแพ้น้ำหนักเยอะรู้สึกเบื่อตัวเองบ้างไหม
ไม่อะชิน
ชิน
มันมีความสุขค่ะ
ชิน
มันชินกับตัวเอง
<laughs> แล้วทีนี้มาเจอวิธีการล้างพิษกายสลายพิษใจได้ไง
ก็ต่อเขาชวนไปที่ชัยภูมิเนาะ ก็ไปไม่ได้ติดลูก
งั้นรู้จักอาจารย์ต่อพอรู้จักอาจารย์
ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันของวัดค่ะ
อืม อืม
แต่แล้วก็ชวนไปก็ไปไม่ได้ แล้วก็เข้า Google ไปดูของหมอนาก็ยิ่งสนใจพอมาที่วัดปุ๊บครั้งแรกก็ติดภาระเรื่องลูกอีก
อืม อืม
ก็เข้าไม่ได้
อืม
พออีกครั้งหนึ่งให้สามีลางานมาอยู่บ้านก็มาเข้า
อืม อืม
เสร็จแล้วครั้งต่อๆไปก็คือคุยกับแม่ชีก่อนว่าขอกลับบ้านนะ
อืม
เพราะถ้าต้องอยู่ที่วัดเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ามีภาระเรื่องลูกอยู่
อืม ค่ะ
แล้วที่ทำครั้งแรกเลยคือบอกตรงๆนะคะไม่ได้คิดเรื่องโรคแต่คิดเรื่องอยากผอม
อ๋ออยากผอม
เห็นเขามาทำแล้วผอมเราก็แค่อยากผอม
ผอมอยากผอมอยากหุ่นดีแต่ภูมิ
ค่ะคือไม่ได้หวังตรงนี้เลย
แพ้จะหายไม่หายแล้วแต่
ไม่ได้คิดเลย
เอาผอมไว้ก่อน
ค่ะ อยากผอม
มาครั้งแรกเดือนไหน
ก็พอกลับไปก็สบาย น้ำหนักก็ลดลง
นะไม่มาครั้งแรกเดือนไหนจำได้ไหม
เดือนครั้งที่2ของที่จัดที่เนี่ยแม่ชีเนาะ แต่เพราะว่ามันก็ปีที่แล้วอะ
อ๋อไม่เป็นไรรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่9แล้วค่ะ
โอ้
แล้วทำก็หยุดไปสัก
เป็น
2-3 ครั้ง
ทำไมทำได้ทั้ง9ครั้งแสดงว่า
ก็ถ้ามีโอกาสเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออเราไม่ต้องกินยา ไม่ต้องกินยาเลยค่ะ
สุขภาพดีขึ้นก็เลยมาทำเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะแล้วก็แบบไม่ไอไม่จามไม่เป็นอะไรเลย
ข้อสำคัญน้ำหนักลงดังที่ใจมุ่งหวัง
ค่ะ
กี่กิโลแล้วตั้งแต่
ตอนนี้เมื่อเช้านี้ได้46.5
จากแต่ก่อนเท่าไหร่
56
โอ้10 กิโลแล้วเนี่ย
ค่ะจากเนี้ยเหลือเท่าตอนเป็นสาวแล้ว
มีคน อ๋อ มีคนทักว่าวัยรุ่นขึ้นไหมเนี่ย
ใช่มีแต่คนทักบอกว่าต้องมาทำดีท็อก
<laughs>
พอส่งไปในเฟซให้เพื่อนๆดูอุ้ยอยากมาบอกต้องมาทำดีท็อกเท่านั้น
แล้วภูมิแพ้ยังใช้ยาอยู่ไหม
ไม่เลยค่ะ
สบายแล้วมีกำลังขึ้นไหม
ค่ะ
โอ้โห
คือปกติเจอฝุ่นเจออะไรเนี่ยจะไอจามขี้มูกย้อยแบบจะเอากระดาษทิชชู่อุดจมูกเลยค่ะนี่ไม่ต้องเลย เวลาทำกับข้าวฉุนๆเนี่ยต้องโอ้โหกระดาษทิชชู่ นั่นไว้เลยนี่ไม่ต้องเลยค่ะไม่ใช่
เดี๋ยวนี้สบายน้ำหนักก็ ใส่เสื้อผ้าได้วัยรุ่นขึ้นสวยขึ้นนะ
แต่เสื้อผ้าเสื้อผ้าแบบเก็บเอามาใส่ได้เลย
<laughs> มีความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้
ดีมากเลยค่ะพอพระอาจารย์มาจัดนี่รู้สึกแบบโอ้แบบดีที่สุดเลยเพราะวันว่างจะเข้ามาช่วยเก็บกวาดมาทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราไม่ต้องไปไกล เพราะถ้าต้องไปไกลเนี่ยคงไปไม่ได้
ประหยัดไหมทีนี้
ใช่
พึ่งตัวเองได้ไหม
ดีมากๆเลย
ไปแนะนำคนอื่นบ้างไหม
แนะนำแบบเจอเพื่อนฝูงในที่เป็นบอกว่าต้องแบบต้องยอมสละเวลามานะบอกเขาอย่างน้อยถ้ามาไม่ได้ก็แนะนำเรื่องพฤติกรรม
อืม
การกิน
อืม
ให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม
แล้วก็ทำ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าทำกันบ้างไหมพอเห็นเราผอมเราก็บอกว่าเมื่อมาไม่ได้เนี่ยก็ให้กลับไปเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินตัวเองแบบหลายๆอย่างเพราะตัวเองก็ลดเนื้อสัตว์
<laughs> อืม
ลดลง
กลับไปบ้านได้ใช้วิธีภาวนาดีท็อกดูแลตัวเองบ้างไหม
ค่ะดีท็อกประจำแล้วก็จับลูกบอกลูกพอรู้สึกตัวร้อนๆหน้าเป็นผื่นปุ๊บให้เขาดีท็อกเลย
โอ้ดี
ครั้งแรกไม่ยอมบังคับเลยบอกจะให้แม่ทำให้หรือจะทำเองพอหลังจากนั้นเขาก็ทำทุกอาทิตย์เลย
แล้วอาหารการกินก็ระมัดระวังขึ้นแสดงว่าประหยัดในครอบครัว
ใช่ ใช่ค่ะเราจะทำอาหารเองจะเน้นพวกผักแล้วก็จะทำใส่บาตรให้พระก็จะเน้นอาหารสุขภาพ
รู้ไหมว่าโครงการที่พาทำเนี่ยได้นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาผสมผสานเข้ากับวิธีดูแลสุขภาพโดยเฉพาะธรรมะ รู้จักหลักปฏิจจสมุปบาทไหม
อันนี้ไม่รู้จักลึกซึ้งขนาดนั้นแต่ว่ารู้ว่าเออเราต้องกลับไปดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลพระสงฆ์ด้วย
<laughs> มันมีความเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กันเนาะพระสงฆ์ป่วยก็มีผลต่อศาสนาอันนี้ก็คือปฏิจจสมุปบาท นะคะเรากับพระสงฆ์ก็อยู่ในบริษัทเดียวกันคือพุทธบริษัทสี่ต้องเกื้อกูลกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ เมื่อก่อนเราเน้นของดีๆให้ท่านตอนนี้เราก็ไปบอกท่านว่าท่านต้องฉันผักน้ำพริกฉันไข่ต้ม
อันนี้ก็คือปฏิจจสมุปบาท
อย่างนี้ก็จะอาหารแบบไข่ทอดเจียวอะไรก็งด ลดให้ท่านไปแล้ว
แสดงว่าได้ประโยชน์จากโครงการนี้ สุดท้ายอยากจะฝากอะไรข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการโครงการนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็แบบคือถ้าอยากเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยก็คืออยากให้เขาได้เข้ามาทำอะ
อือฮึ
ครั้งแรกอาจจะไม่หวังผลละแต่เข้ามาแล้วจะรู้เลยเพราะตัวเองนี่ครั้งที่9เนี่ย8ครั้งมาเนี่ยไม่เคยต้องกินยา
อืม
แล้วก็ตอนที่งานวัดเนี่ยคือเหนื่อยมากทุกวันทุกวันเนี่ยแต่ความจริงต้องเป็นหวัดต้องอะไรนะไม่เป็นเลยอ่ะ
อืม อืมไม่น่าเชื่อ
ใช่ปกติเราบอบเราเพลียปุ๊บเนี่ยเราต้องป่วยเราต้องมีน้ำมูกไหลย้อยอะไร มาช่วยงานวัดแล้วอยู่ในโบสถ์ด้วย
อืม
มันแบบเราก็กลัวนะเดี๋ยวน้ำมูกไหลย้อยคนเห็นมันก็แหมไม่น่าดูใช่ไหมไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้โฮได้ประโยชน์มากเลยเนาะ
ใช่คือแบบผ่านงานมาโดยที่แบบโอ้โหแบบ ไม่เป็นอะไรเลย
เชื่อมั่นไหมว่าทางนี้จะช่วยทำให้เราสุขภาพดี
ใช่ค่ะเชื่อแล้วก็พยายามบอกเพื่อนบอกให้มาเถอะอย่าแบบห่วงตัวเองห่วงภาระห่วงนู่นห่วงนี่บอก
ค่ะ จนไม่มีเวลา
อย่าปล่อยให้ป่วยใช่
ถ้าป่วยแล้วมันก็เอายาก
เขาก็จะไม่มีเวลายังไม่มีเวลาพอเรายิ่งผอมเราก็ยิ่งแต่งตัวไปโชว์ก็ยิ่งโอ้โหทำยังไง
ถ้าเป็นมะเร็ง <laughs>
เราบอกเนี่ยอยากรู้ให้มา
โอ้โฮต้องมาพิสูจน์เองเป็นปัจจัตตัง
ใช่ ใช่เวลาไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเสื้อผ้าฉันสมัยสาวๆที่เก็บมาใส่เนี่ยนะ
อยู่ได้เฉพาะ
แล้วมันก็ทำยังไง
มองข้างหลังเนี่ยเหมือนเด็ก18ปีเนาะ <laughs> แต่ข้างหน้าก็ยังหนุ่มอยู่
แล้ว ก็บอกเพื่อนมาเนี่ยอยากเป็นอย่างนั้นต้องมาเขาพยายามบอกเขาแต่ก็เนาะ
อือฮึ ค่ะ
ยัง
บุญใครบุญมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาให้มาสัมภาษณ์นะคะก็จะขออนุญาตถอดบทสัมภาษณ์เข้าไปแนบในวิทยานิพนธ์นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณหมอหน้ามากๆเลยนะงานนี้
ค่ะสาธุสาธุ